ในการภาวนานั้น ข้อสำคัญต้องเข้าใจคำว่ารู้ในปัจจุบัน คือรู้ลมหายใจเข้าออกในปัจจุบัน หรือผู้ทรงฌานไปแล้วอยู่กับความรู้สึกโตในปัจจุบัน นิ่มๆนวลๆกลางหน้าผากกลางหัวหรือกลางอกก็แล้วแต่ ส่วนมากมันสิไปคาดหวัง มันสิไปตั้งความสงบไว้ข้างหน้า อยากสงบแบบนั้น แบบเมื่อวานนี้ หรือแบบที่ได้ยินได้ฟังมา บัดนี้มันบ่เป็นดังใจที่เจ้าของคิดเอาไว้ โมโห สงสัย บ่พอใจหลายอย่าง เดี๋ยวข้ามนิวรณ์บ่ได้ ความกังวล นิวรณ์ก็เลย ความกังวลเกี่ยวข้อง ถ้าเฮาไปตั้งความสงบไว้น่ะ หมายถึงเฮานึกถึงอดีตเด้นะ ตั้งความสงบไว้ใน ต้องได้แบบนั้นแบบนี้ มันคือนึกถึงเก่าๆ คนที่เคยสงบแล้ว อยากสงบแบบเมื่อวานนี้ 10 มื้อที่แล้วมั่ง ไปตั้งไว้ นี่เอิ้นว่า มันยังมีจิตเจตนาอยู่ไหม มันยังมีการคิดอยู่ไหม บัดเฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้ว บ่ได้ดังที่ตัวเองคาดไว้ มันสิได้ไปจั่งใดก็มันคาดไว้ มันคาดคะเนไว้ มันตั้งหวังไว้ บ่มีความอด บ่มีความทน บ่มีความเพียรเด้บัดนี้ เมื่อบ่อดทน เพราะว่าบ่ได้ดังตั้งใจแล้ว บ่มีความพยายามที่สิเฮ็ดต่อไปอีก การแก้ปัญหาทางออกส่วนมาก เสิกว่าเด้บัดนี้ แต่หมู่นี้เว้าถึงหมู่พระภิกษุสงฆ์ มันมีทางออกเท่านั้นนะ ทั้งๆ ที่มีความพยายามก็บ่ทันได้ถึงที่สุดหยัง เป็นหยังคือคล้อยไปตามมันนั่นนะ คล้อยไปตามมันเฮ็ดหยัง คือบ่อดเอา คือบ่ทนเอา คือเพียรพยายามเอานั่นนะ นั่นแหละ นี่คือจุดด้อย ปมด้อย คือการไปตั้งความหวังเอาไว้นั่นเอง ก็ยังว่าเว้าเรื่อยๆ อยู่ สงบหรือบ่สงบก็ซ่างมันเถอะ ขอให้รู้อยู่ในลมหายใจมั่ง อุณาโลมมั่ง นิ่มนวลอยู่กลางอก ความรู้สึกตัวเอาอยู่แค่นี้ แล้วก็บ่ต้องไปตั้งหวังคาดคะเนดอก เฮาได้ยินได้ฟัง เฮาศึกษามา ว่าพระโสดาขาดจากอบายภูมิมั่งเกิดอีก บ่เกินเท่านั้นชาติเท่านี้ชาติ พระสกิทาคา อนาคา พระอรหันต์ อันนั้นคือทางของนักปฏิบัติว่า ถ้าเฮาปฏิบัติไปแบบนี้ เป็นแบบนี้ เฮาก็สิได้มรรคผลแบบนั้นแบบนี้ นั่นคือหลักสูตร หรือเพิ่นบอก เพิ่นให้คำตอบไว้ว่าปฏิบัติแล้วได้หยัง นั่นเป็นการเรียน แต่ว่าปฏิบัติจริงๆ แล้วบัดนี้ แค่รู้อยู่ในกับลมหายใจ บ่ได้ไปคาดไว้ในโสดา สกิทาคา อนาคา อรหันต์ บ่ได้ไปคาดหวังไว้ในการต้องเป็นคนหูทิพย์ตาทิพย์ บ่เป็นไปว่าสิเป็นกลายเป็นผู้วิเศษ ลักษณะว่าเป็นผู้วิเศษหรือเป็นผู้หยั่งรู้เด้ บ่แม่นไปคาดหวังไว้แบบนั้น หยั่งรู้อดีตอนาคตของผู้อื่นมั่ง ของอันส่วนมากมันสิฮู้ผู้อื่นนั่นแหละ มันบ่ทันฮู้โตดอก อยากเห็นสวรรค์นรก แล้วก็เว้าเรื่องสวรรค์นรก แล้วก็เว้าสิ่งที่หยั่งรู้ เลยกลายเป็นผู้หยั่งรู้ เป็นผู้วิเศษไปนะ นั่นแหละ สำหรับหมู่อันภิกษุสงฆ์เฮาบวชเข้ามาแล้ว สิ่งเหล่านี้ เฮาเว้าเฉพาะวงภายใน มันสิเอาไปเว้าออกข้างนอกบ่ได้ หมายถึงกับบุคคลทั่วไป แล้วก็บ่แม่นว่าแนวสิไปเว้ากันเบิดมื้อเบิดคืน เห็นกันยามใด หรือไปเห็นผู้อื่นยามใดก็ไปกุมไปคุมเว้าให้เขาฟัง ว่าเห็นนั่น ว่าเห็นนี่นะ นั่นแหละ เห็นภพภูมินั่น เห็นสวรรค์ เห็นนรก เลยสิเกิดกลายเป็นผู้วิเศษกว่าหมู่นั่นนะ หรือว่าเห็นพระอินทร์มาหาตลอดเลย เห็นท้าวนั่นท้าวนี่มาตลอด เห็นมหาพรหมมาหาตลอด มันบ่แม่นแล้ว อันนี้มันสิกลายเป็นสติวิปลาส เรียกว่าเห็นผิดจากความเป็นจริง สิ่งที่เฮาเห็นนั่นน่ะ มันก็เห็นจริง แต่สิผู้ว่า ว่าแต่บ่ตั๋วเจ้าของเด้ จะตั๋วผู้อื่น ตั๋วผู้อื่นได้อยู่ดอก ที่หลวงพ่อเคยเว้าเรื่อยๆ เห็นจริง แต่เรื่องมันบ่จริงดอก มันบ่อาจสามารถที่สิดึงออกมาให้ผู้อื่นเห็นนำได้ ลองเอานี่ จับมาให้ผู้อื่นเห็นนำได้บ่นี่ ถ้ามันจับออกมาให้ผู้อื่นเห็นนำบ่ได้ก็เซาเว้านะ เรื่องจั่งซี้ บ่ให้เว้า ตอนนี้มันสิเกิดกลายไปถึงความคึกคะนองปากลาภละล่วงไปจนถึงขั้นว่าเป็นอวดคุณวิเศษที่บ่มีในตน อันเห็นบ่ล่ะ ถ้าเป็นผู้วิเศษแล้วมันจะไปทางนั้น มันสิเข้าไปทางผิดพระวินัยเรื่องอวดคุณวิเศษที่บ่มีในตน สำหรับภิกษุนักบวช บ่แม่นว่าเฮาสิไปเว้าอวดทั่วๆ ไป มันรู้ มันเป็นของเฉพาะตน รู้หรือได้ยิน เห็นนั่นเห็นนี่ เห็นผีเห็นเปรต เห็นนรก เห็นสวรรค์ พระอินทร์พระพรหม ท้าวนั่นท้าวนี่ พระภูตผีปีศาจ พญานงพญานาค ก็ให้มันรู้อยู่หั่นแหละ ถ้ามันเห็นก็ให้มันเห็นอยู่หั่นแหละ บ่แม่นแนวเอาออกมาเว้า มันสิเกิดกลายเป็นผู้วิเศษและหยั่งรู้ ต้องอย่างนั้น ต้องอย่างนี้ พวกนักบวชเว้าบ่ได้ เว้านิดๆหน่อยๆ เพื่อพอเป็นอันซื่อๆ บ่แม่นเว้าอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น เห็นผู้ใดก็แล่นไปเว้าให้เขาฟัง เห็นผู้ใดก็แล่นไป นั่นแหละ มันไปทางวิปลาส วิปลาสแล้วมันสิไปทางบ้าเด้ ว่านั่นแหละที่เพิ่นว่าให้พยายามภาวนา ให้ละรู้ ให้หมดรู้ ก็รู้หมู่นี้แหละ สำหรับผู้รู้พวกนี้ รู้พวกนิมิตต่างๆ สิ ให้สักแต่ว่า ให้มันเข้าไปถึงเขต สักแต่ว่า สักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าได้ยิน สักแต่ว่าได้กลิ่น และส่วนมากมันสิไปบ่รอด ถ้าผู้ที่วนอยู่กับการเห็นผีเห็นเปรต แล้วก็มาเว้าหมู่ฟัง เห็นนั่นเห็นนี่ แบบนั่นแบบนี้ พระอินทร์พระพรหมเทวดาชั้นนั่นชั้นนี้ เพิ่นก็เว้าอยู่ดอกนิดๆหน่อยๆ พอเกิดกำลังใจซื่อๆ แต่ว่าเพิ่นตั้งใจเว้าแต่ให้เขาฟังนี่ติ มันไปบ่รอด มันสิบัดบ่มีผู้ใดฟังแล้วมันสูนมันโมโหเด้ นั่นแหละ เรื่องจั่งซี้ สำหรับภิกษุนักบวช เขาเจ้าเว้าเฉพาะวงภายในนิดๆหน่อย แล้วก็จะแล้วไป เพราะจุดหมายคือรู้ในปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะคือลมหายใจ ปัจจุบันขณะคือความรู้สึกโต บางคนก็รู้สึกโตในลมหายใจ บางคนรู้สึกโตระหว่างนิ้วนวงกลางหน้าผาก กลางหัว หน้าอกก็แล้วแต่ อันตัวนี้ขอให้รู้สึกโต อย่าคิดไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ ธรรมดา คำว่าสมาธิมันก็แปลว่าจิตตั้งมั่น แปลคำว่าจิตตั้งมั่น ตั้งมั่นอยู่กับไส เฮาเอาตั้งมั่น หนึ่ง บางคนก็ตั้งมั่นได้อยู่เฉพาะลมหายใจ หรือความรู้สึกตัวที่อยู่กับแค่ลมหายใจ เอิ้นว่าสมาธิ เอิ้นว่าจิตตั้งมั่น บางคนก็รู้สึกตัวอยู่กับนิ่มๆ นวลๆ เย็นๆ ลึกๆ เบาๆ ในหน้ากลางหน้าผาก บางคนก็นวลๆ ระหว่างกลางหัว บางคนก็ท่ามกลางอก นี่แหละเอิ้นว่าสมาธิ เอิ้นว่าจิตตั้งมั่นก็ว่าไป คือทำความรู้สึกโตอยู่ตรงนี้ เพื่อสิควบคุมความคิดของเจ้าของเองหั้นแหละ ทำไปเถอะ เมื่อจิตมันมีกำลังแล้ว ทีแรกมันบ่ทันมีกำลัง เฮาก็เลยต้องสร้างฐานที่ตั้งแห่งจิต ฐานที่ตั้งแห่งความรู้สึก คือนี่แหละเอิ้นว่าฐานที่ตั้งแห่งความรู้สึก สิเอิ้นว่าฌาน สิเอิ้นว่าสมาธิ สิเอิ้นว่าภาวนา เอิ้นหยังก็ช่างมัน นี่คือภาษาความรู้สึก ลมหายใจเข้าออกกับอุณาโลมกลางหน้าผากนี่โลด นี่ อยู่กับมันจั่งซี้ ถ้ามันคิดไป ดึงกลับมาก่อน ก็ฝืนก็ทนก็บืนก็พยายามเนี่ย สมัยที่แรกก็ดี ดึงกลับมาก่อน ดึงกลับมาก่อนอยู่จั่งซั้น มันคิดไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ ผุดโผล่ขึ้นมา ดึงกลับมาอยู่ จนกว่าว่ามันสิมีกำลัง เมื่อสติมีกำลัง สมาธิมีกำลัง ดึง ดึงขึ้นมา ดึงไป ดึงมา ดึงมา ดึงไป มันก็เริ่มเข้าใจคำว่า อยู่แค่ความรู้สึกโต โดยอาศัยฐานที่ตั้งแห่งความรู้สึกโต ลมนี่ อุณาโลมนี่ บัดนี้มันก็ค่อยเห็นความคิด แต่ว่าความรู้สึกโตมีอยู่ แต่ความคิดมันไป ปล่อยมันไปเลยบัดนี้ เมื่อไหร่ที่ความรู้สึกตัวออกจากตัวเอง เมื่อไหร่ ออกจากกายเมื่อไหร่ นั่นแสดงว่าเฮาเผลอไปแล้ว เผลอไปคิดนำมัน ความคิดมันอยู่เฉพาะของมันเองเด้ แต่เฮาฝึกถึงจุดนี้แล้วนะ ถ้าเว้าไปก่อนจั่งซี้ก็พากันไปคาดคะเนเอา ไปคิดเอาอีกแล้ว ให้มันเป็นเอง จนกว่ามันเป็นเอง แต่ว่าก่อนมันสิเป็นเนี่ยก็คุมแน่แหละ คุมแน่ คุมหยัง คุมบ่ให้มันคิดไป ไหวไป ไหลไป อดเอาแน่ ทนเอาแน่ พยายามแน่ <coughs> ส่วนมากเฮาสิปล่อยไปกับสิ่งที่มันผุดขึ้นมา เกิดขึ้นมา ความคิดคิดขึ้นมา บางทีอยู่ดีๆ มันไปนึกถึงปั๊บ แล้วปรุงแต่งต่อ อ้าว เผลอแล้ว ดึงกลับมาเลย และที่ว่าถ้าผู้ใดจับจุดลมหายใจกับอุณาโลมได้แล้วนี่ เอา บางคนเฉพาะลมหายใจ บางคนอุณาโลม บางคนพร้อมกันเลย ทั้งอุณาโลมทั้งลมหายใจ มันรู้อยู่แล้ว พอแต่ความรู้สึกตัวนี้หายปุ๊บ เมื่อกี้นี่เราคิดถึงใคร ดับปุ๊บทันทีเลยเด้ จากบ่เวลามันสิมีกำลังขึ้นมานะ เฮาอยู่ในความรู้สึกตัว รู้สึกตัว เอาน่วงๆ หน้าผากนี่แหละ น่วงๆ หน้าผาก พอแต่อันตัวนี้หายปุ๊บ เมื่อกี้นี่กูคิดถึงผู้นี้ปุ๊บ ขึ้นมาทันทีเด้ มันสิบ่คิดปรุงแต่งต่อเลย ปุ๊บ ว่าง ว่างเลยบาดนี้ นั่นแหละจึงบอกว่าอยากรู้จักว่าสิจับความคิดได้จั่งใด จับเอาตอนที่มันคิดไปหาไผนั่นแหละ คิดหาผู้ใดผู้หนึ่ง สัตว์ใดสัตว์หนึ่ง เรื่องใดเรื่องหนึ่ง เมื่อกี้กูคิดเรื่องนี้ปุ๊บ ดับเลย ดับนี่บ่คิดปรุงแต่งต่อเด้ เกิดตั้งแต่ความรู้สึกว่าว่างกับสิ่งที่ตาเห็น หูได้ยิน จมูกได้กลิ่นหนึ่งเด้ รถแล่นสวนกันเวิ้งว้างว่างก็ฮู้ยิน เสียงกิ๊กกิ๊กแก๊กแก๊กก็ฮู้ยิน เห็นเบิด ฮู้เห็น เห็นในปัจจุบันนี่ละ บ่ได้เห็นนิมิตบ่หยังดอก แต่ว่ามันคิดบ่ออกนี่แหม เลยเอิ้นว่าว่าง แต่ว่าบ่ทันให้สำคัญว่าว่างอิหยังดอก ถ้าได้จุดนี้แล้ว สิเฮ็ดจั่งใดต่อ ก็บ่เฮ็ดจั่งใดต่อ ก็รู้ว่าว่างซื่อๆ เห็นว่าว่างซื่อๆ แต่ว่าบ่เข้าไปยึดติดในว่าง ให้เห็นความ สิ่งที่เห็นนั่นก็เป็นแค่สิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เสียงที่ได้ยินในหูนี่ก็เป็นแค่เสียงนั่นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป กลิ่นก็เหมือนกัน รูปรสกลิ่นเสียงทั้งหลายที่เฮาเห็นน่ะ แค่สิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เพียงแต่เฮาบ่นำเข้ามาคิดซื่อๆ นี่ปัญญาแทรก แทรกปัญญาเข้าไป แทรกการเห็นความเกิดดับ แทรกการเห็นความเกิดดับเข้าไป ตัวนี้ แต่ว่าบ่ให้เขาไปถือมั่นเอา นี่จั่งสิว่าง ยิ่งกว่าว่าง พอเห็นโดยปัญญา ก็เห็นตามความเป็นจริงว่ามันแค่มันเกิดมันดับ แล้วก็บ่ถือเอา สิ่งที่สังเกตรู้ได้ ว่าเจ้าของละได้แบบใดหรือแบบใด คืออารมณ์ อารมณ์ความรู้สึก ถ้าบ่มีความรู้สึกมันก็ว่างไปเลยล่ะ ถ้ายังมีความรู้สึกยินดีพอใจในที่ว่าง ในที่สงบ นี่คือยังติดอยู่ เข้าใจบ่ล่ะ นี่ก็เว้ายอดเกินไปอีกบัด ติดความว่าง อยากไปว่างแบบเก่า นี่คือยังมีจุดมีต่อม ยังคา ยังสงสัย ยังคา เลิศว่ายึดมั่นถือมั่น บ่เข้าถึงคำว่าอนัตตา อนัตตานี่ต้องบ่มีความรู้สึกว่าพอใจในความว่าง พอใจในความสงบเด้ พอใจหรือบ่พอใจมันสิบ่มีเลย คำว่าเฉยๆ คำว่าสังขารุเปกขาญาณ เห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงสังขาร สังขารนอกคือรสประกอบกัน คือเรื่องสัมมาปิสมปุสมปุยกันนั่นแหละ เอิ้นว่าสังขารเบิดนั่นแหละ สิ่งที่รูปรสกลิ่นเสียงที่เฮาฮู้เฮาเห็นอยู่นั่นน่ะ ทั้งหลายเหล่านั้นน่ะ หรือธรรมทั้งหลายเหล่านั้นก็ว่าสังขารทั้งหลายเหล่านั้น สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ถ้าเฮาบ่นึกบ่ปรุงบ่แต่ง มันก็บ่เป็นสังขาร มันก็บ่เป็นหยังเลยล่ะ มันก็ว่างๆของมันเอง มันก็เป็นแค่นั้นแหละ เห็นไหม มันก็แค่นั้นแหละนะ มันก็เป็นของมันจั่งซั้นแหละ นี่มันเว้าหาความหมายบ่ได้เลยนะ มันสิเว้าหาสรุปหยัง มันสรุปบ่ได้ บ่ได้ให้เอาความเห็นต่างๆนั่นมาสรุปความเห็น ว่าเป็นนั่นเป็นนี่เป็นนี่เป็นนั่นนั่นนะ คือละความเห็นเลยเด้ เห็นผิดเห็นถูกมันบ่มีเด้ อันเว้าซื่อเด้ เห็นผิดเห็นถูก มันนี่แต่มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ เป็นจั่งซั้นล่ะ แล้วก็แล้วไปเลย แค่คำเว้ากัน ที่จริงมันบ่มีอิหยังเป็น จึงบอกว่าทั้งเบิดนี่คือเฮาให้ละความคิด ละความคิด ละความเห็น ปล่อยวางความเห็นออก ว่าผิด ว่าถูก ว่านั่น ว่านี่ ไปใส่ซื่อมัน ไปยืนยัน ไปตัดสิน มันบ่มี ผิดถูกบ่มี บุญบาปบ่มี ความเห็นบ่มี เนี่ย มีแต่เห็นซื่อๆ รู้ซื่อๆ ได้ยินซื่อๆ นี่นะ อันใดจั่งว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งมันก็ถึงดอก แต่ว่าเฮาวางไว้ จุดหมายคือวางไว้ แล้วอยู่ได้ในปัจจุบัน อยู่ในปัจจุบันนี่พอละ <coughs> จั่งซั้นล่ะ เวลาอันที่เกินนั่นที่ว่ามีอีกบ่มี สมมุติว่าเฮาว่างโดยปัญญานี่เอิ้นว่าว่างโดยการเห็นความเกิดดับแล้ว บ่เข้าไปถือเอา บ่นำเข้ามาคิด บ่สรุปเหตุผลว่าผิดว่าถูก ว่าดีว่าเลว พอใจบ่พอใจ อารมณ์เกิดขึ้นบ่ได้ บาดสิเบิดคิดเอาเอง ดับปุ๊บ ว่างบักขนาดนักอันนี้ เนี่ย ปัญญาอบรมสมาธิ สมาธิอบรมปัญญา มันสับไปสับมาอยู่จั่งซี้ ว่างตัวนั้นคือว่างแบบบ่มีตัว บ่มีความรู้สึก บ่เห็นหยัง บ่ได้ยินหยัง บ่ได้กลิ่นหยัง แม้กระทั่งร่างกายบ่มี ว่างแบบดับไปเลย เหมือนกันกับคำว่าเจโตวิมุตติ เข้าสู่คำว่าหลุดพ้นจากความคิดเห็นทุกประการ มันบ่คิด เวลามันเป็นแบบนั้นมันก็เป็น เวลามันออกก็ออกเอาเอง พอออกเอาเองแล้วมันก็มาแซ่ทรงไว้คือจั่งว่างเหมือนเดิม และจั่งว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆ <coughs> จะค่อยตามมันหลายกิเลสตัณหา จะไปแก้ปัญหาให้มันหลาย มันแก้บ่เบิดบ่ขาดดอก แก้ปัญหาทางโลก บ่มีผู้ใดแก้ปัญหาทางโลกได้จบได้ขาดได้สิ้นได้ดังใจหมายใจหวัง บ่มี พอบ่เป็นพร้อม ตกล้อมันเบิดนั่นแหละ ตกล้อมัน ตกล้อกิเลส ตกล้อตัณหา อยากเฮ็ดได้อันหนึ่งแล้วก็อยากได้อันหนึ่ง เมื่อได้สิ่งหนึ่งแล้วก็อยากได้อีกสิ่งหนึ่ง ยังค้นหาสิ่งที่บ่มี แต่ว่าบ่ได้มองเห็นค่าในสิ่งที่มี ก็ค้นหาสิ่งที่บ่มีไปเรื่อย ลักษณะนั้นแหละ ตัวที่ยากสุดๆ ถ้าสิเฮาคิดเรื่องยากคือเรื่องตัวกามนั่นแหละ ในผัวในเมียเนี่ยยากที่สุดเลย แต่ถ้าบ่คิดก็บ่ยาก ง่ายๆ เลยถ้าบ่คิด จักบ่ล่ะ อยู่ในลมหายใจนี่แหละ เจ้าสิสมหวังดังใจ เจ้าสิได้ปรารถนา สุดท้ายเจ้าก็ต้องตายจากกันพู้น บาดมันสิตายจากกัน เจ้าสิฮ้องสิไห้ เจ้าสิซึมเซ่อซึมเศร้า เพราะเจ้าบ่ทันได้เห็นโทษของมัน และถ้าสิพิจารณาก็พิจารณาของโทษ โทษของผัวของเมียนั่นแหละ สร้างโลกมานี่ อดทนมานี่ กล้ามานี่ กลัวมานี่ ก็เรื่องกามราคะนั่นเอง เรื่องผัวเรื่องเมียนั่นแหละ กล้าก็กล้า กลัวก็กลัว เรื่องกามราคะนี่บ่ธรรมดาเด้ ฆ่าคนก็ได้ ฆ่าคนที่เจ้าของพอใจ คนเจ้าของมักนั่นก็ได้ ฆ่าเจ้าของเองก็ได้ ฆ่าผู้อื่นก็ได้ ลักปล้นจี้ฆ่าข่มเหง บังคับขืนใจ ขี้ตั๋วโกหกพกลม กินเหล้าเมายา เจ้าของกินเองก็ได้ โอ้ย บ่ธรรมดา ให้เห็นโทษมัน เมื่อเห็นโทษมันสรุปลงได้อยู่ พวกนี้ ถ้าบ่ตัดตัวนี้ได้ กูก็เวียนว่ายตายเกิด คือมันสรุปความเห็นลงได้ ร้ายแรงที่สุดคือตัวนี้นะ แต่ว่าบัดนี้ มาฝึกหัดปฏิบัติแล้วก็ให้ละให้วาง วางเป้าหมาย วางจุดหมายเอาไว้ แล้วเหลือไว้ในลมหายใจในปัจจุบันแค่นี้ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เมื่อบ่นำมาคิด มันก็บ่มีสุข บ่มีทุกข์ บ่มีโกรธ บ่มีเกลียด บ่มีบุญ บ่มีบาป บ่มีผิด บ่มีถูกตั๊ว ถ้าเฮาบ่นำเรื่องต่างๆ มาคิดนะ จั่งว่าเฮ็ดไป ฝึกไป บ่แม่นว่าเกิดอิหยังขึ้นนั่น มีแต่ท้อ มีแต่ถอย แต่ก็ท้อก็ถอยไปตายนั่นแหละ มันสิถอยไปไสวะ ถอยไปแพ้เบิดนั่นแหละ นั่นแหละ ว่าอยู่กับลมหายใจให้ได้ให้เป็น อยู่กับความรู้สึกนิ่มนวลในกลางหัวกลางหน้าผากให้เป็น อยู่ในความรู้สึกนิ่มนวล อยู่ในความว่างๆโล่งๆ หรือปลื้มปีติปราโมทย์อิ่มเอิบ อิ่มเอิบอยู่ในระหว่างท่ามกลางอกอยู่ไป ถ้าความรู้สึกนี่หายเมื่อไหร่ ดึงกลับมาลมหายใจซะก่อนนะ เอาละ พอ
วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ
สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง
รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต